เช้านี้ที่หมอชิ
ยาย
ฮะ
ทำท่าทีออกหาปลากลางทุ่งนาหาปูหาปลากลางทุ่งนา
ครับ แล้ว
ที่แท้หาอะไรคุณผู้ชมไปดูหน่อยค่ะความจริงมันปรากฏจากคลิปนี้นะคะ
หมายถึงว่าคุณยายลงไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลงไปที่ทุ่งนาไปหาบางอย่างใช่ไหม
ค่ะ
เราเข้าใจว่าเพราะมือหนึ่งถือตะกร้าปะอีกมือหนึ่งถือเสียมงี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
จะไปหาอะไร อ่ะไปดูครับ
ค่ะ นี่ค่ะเป็นชุดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามนะคะคือได้รับแจ้งบอกว่าเนี่ยตรงนี้มีคนขายยาบ้าก็เลยนำกำลังลงมาที่ทุ่งนาตรงนี้ละค่ะในพื้นที่ตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามและไปพบใครล่ะคะอยู่ที่ขนำคุณยายคนหนึ่งค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมเจ้าหน้าที่ลงมาตรงนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มีชาวบ้านร้องเรียนถึงพฤติกรรมคุณยายท่านนี้ว่าแกเนี่ยมีพฤติกรรมคือลักลอบขายยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเยาวชน นี่ค่ะยึดทุ่งนาตรงนี้แหละเป็นสถานที่เปิดเป็นที่ขายเลยนะคะโล่งโจ้งเลยขายยาเสพติดเจ้าหน้าที่เห็นยายแกและนั่นอะไรถือถังจะหาปู
ใช่หรือไม่อ่ะ
มุกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ใช่นั่นน่ะในถังนั่นน่ะมันมียาบ้าเห็นไหมเนี่ยเป็นซองๆอ่ะ ล้วงกระเป๋าออกมายาบ้าชัดเจนเลย
ครับ อ่ะคืออันนี้ก็เป็นไปตามที่สายข่าวเขารายงานมาบอกว่าคุณยายที่ไปหาปูความจริงอะแกขายยา พฤติกรรมคือทำทีไปหาปูอยู่ตามทุ่งนาแหละ
ค่ะ
มีการถือเสียมนะฮะแล้วก็ถังใส่ปูมาด้วยเพื่อความเนียนลูกค้าก็เป็นพวกที่ทำทีว่าไปหาปูเช่นกัน
ค่ะ
คือมีการนัดนะเดี๋ยวฉันลงไปหาปูแล้วเธอก็ลงมาหาปูด้วยนะ
คนขายก็เนียนคนซื้อก็เนียน
ซึ่งเผอิญวันนี้เนี่ยไม่มีลูกค้า นะพบแต่เจ้าหน้าที่แหละครับคุณยายคนนี้แทบจะเป็นลมเขาบอกงี้เจ้าหน้าที่ถามว่าตกลงเนี่ยคือทำไมถึงขายยาอะไรตรงนี้
ค่ะ
อ่ะไปฟังเสียงครับ
ได้
ขยายไปไส
โอ้ขยายยังเอา
พาไปเอา
ได้ได้ เขาเฮ็ดไว้ดีดี
เขาเอาไว้ยังไง
ก็ก้นไว้
คนไว้อยู่ไส
อืมยายมีวิธีการบ่หั่น
นี่
ขึ้น
เออ
รถพาไปเลยปะ
คันยายมีวิธี
โอ้ยจะฝากพาไปเขาสิว่าว่ายาย
บ่แม่น
เอาสิอยู่ในรถได้ยายบ่ต้องลงรถเลย
เออยายบ่ได้บ่ให้
นี่แหละครับคุณยายก็ตอบแล้วก็เล่าทั้งหมดให้ฟังบอกว่าเสพยาวันละ5 เม็ดก็พอดีมียาบ้าเหลืออยู่ในกระเป๋ากางเกงที่เจ้าหน้าที่ยึดไปแหละทั้งหมด27 เม็ดก็เพิ่งรับยามาจากนางทิพย์เมื่อคืนนี้100 เม็ด
นางทิพย์ไหนอีกอะคะยาย
ต้องไปขยายผลนะฮะเอามาขายเม็ดละ 50-60 บาทนะเห็นว่านางทิพย์เนี่ยฝังยาบ้าไว้ใต้ดินหลังบ้านก็เลยพาเจ้าหน้าที่ไปขุดแต่ไม่พบครับ
ค่ะ สารภาพต่อนะคะว่ารับยาบ้ามาขายเพื่อหวังหาเงินเลี้ยงสามีที่พิการแล้วก็แอบขายตามทุ่งนาเดินขุดปูขุดปลาหาปูหาปลาไปบ้างเนี่ยนะคะเพื่ออะไรล่ะจริงๆไม่ได้ทำจริงหรอกเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาถูกจับในที่สุดเนี่ยนะคะ ไม่ได้ขายปูขายปลานะขายยาแทน
ครับ
เช้านี้ที่หมอชิต